One, two, three, come on!
Can we be friends?
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำหน้ากากอนามัยอีกแบบหนึ่งนะครับ สำหรับผู้ที่ตัดแบบไม่เป็นนะครับ เหมือนผมเหมือนกันก็ตัดแบบไม่เป็นนะฮะก็จะมีหน้ากากที่มันสำเร็จแล้วนะครับหนึ่งอันนะครับ ผมก็จะใช้ของเขาเลยนะครับในการวาดนะ เพื่อเป็นแบบของผมนะฮะ เพราะว่า ผมวาดแบบไม่เป็นนะฮะ ทำแบบนี้เลยนะฮะ หลังจากนั้นก็เอาไปตัดนะ มันก็จะได้เป็นตัวของแบบ นี่นะฮะ ในกรณีของคนที่วาดแบบไม่เป็นนะครับ ถ้าคนวาดแบบเป็นก็ ลองเข้าไปดู YouTube ดูนะครับ ว่ามันทำยังไงบ้างนะฮะ อันนี้คือที่ทำ แบบนี้นะฮะ หลังจากนั้นนะครับ ก็ผมจะใช้กระดาษทิชชู่นะครับ เพราะว่าผมไม่มีจักรแล้วก็ไม่มีเครื่องเย็บนะฮะ เราจะใช้ทิชชู่กับแม็กนะ แล้วก็สกอตเทปนะครับในการทำ ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะใช้ตัว กระดาษทิชชู่นะครับ ผมจะใช้ทิชชู่เปียกนะครับ แล้วก็ทิชชู่ เช็ดปากนี่แหละครับ หรือว่าทิชชู่ในครัวก็ได้นะครับ ก็เอามาทำดู ก็จะทำให้มันเหมือนกับของที่มันเป็นแบบผ้านะฮะ แบบนี้นะฮะ คุณก็เอาไปตัด ก็ใช้วิธีการทาบแบบนี้นะฮะ ห่างนิดนึงนะครับ เพื่อเดี๋ยวจะใช้แม็กเย็บแล้วก็เอามาตกแต่งอีกรอบนึง นะฮะ นะฮะ แบบนี้นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะฮะ อ่า แต่ผมเตรียมไว้แล้วนะครับสำหรับ อ่า ทิชชู่นะครับ สิ่งที่ตัดไว้แล้วนะฮะ ผมจะมี ทิชชู่เปียกนะครับ ในตัวนี้ก็เอาไปตากให้แห้งก่อนนะครับ ทิชชู่เปียกผมใช้สองแผ่นนะฮะ นี่นะฮะ ผมจะซ้อนให้มันเป็นสี่ สี่แผ่นนะครับ อ่า อันนี้คือผมตัดไปแล้วนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ ผม ก็ใช้ตัวนี้นะฮะ กบออกมาหนึ่งอันนะ ผมก็ใช้ทิชชู่เปียกนี้อีกหนึ่งอัน นี่นะฮะ หลังจากนั้นผมก็ใช้ทิชชู่นี้อีกหนึ่งอันนะครับ วางซ้อนกันไปให้ได้สามชั้น อ่านะแบบนี้นะครับ นะฮะมันก็จะได้แบบนี้ นะฮะ หลังจากนั้นก็ใช้แม็กเย็บครับเย็บนะฮะเมื่อกี้เราตัดเกินมานิดนึงนะครับสำหรับต้นแบบเราก็ดูนะครับข้างใน มันอยู่ตรงไหนบ้างนะฮะแล้วก็ เกินมาก็ตัดแม็กผมจะแม็กยาวเลยนะครับ ใช้แม็กตัวเล็กก็ได้นะครับเย็บให้มัน เป็นรูปเหมือนกับเรา เหมือนเราก็เย็บผ้านะครับ นี่นะฮะ นะจะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้กรรไกร ตัดขอบที่เมื่อกี้เราตัดเกินไว้นิดนึงนะฮะ นี่นะฮะก็ได้แบบนี้ อ่า ก็จะได้ทั้งหมดสี่ชั้นนะฮะตรงนี้ก็แต่งนิดนึงนะครับ แต่งนิดนึง เพราะเราทำเกินมาอยู่แล้ว นะฮะ ฝั่งนี้ก็นิดนึงนะครับ ก็ได้ทรง แบบนี้นะครับ อืมนะเขาก็กลับด้านมา ก็ไม่เป็นไรนะครับที่ชูที่เปียกอยู่ข้างในก็ไม่เป็นไร นี่อ่า ก็จะได้ตัวนี้ นี่นะฮะ มันก็จะเหมือนกับตัวที่ ต้นแบบเราทำอยู่นะฮะตัวนี้อ่า หลังจากตัวนี้นะครับ อ่ากระดาษที่สองชั้นนี้เราก็ใช้สกอตเทปนะครับติดนิดนึง เพื่อเวลาเราเดี๋ยวเราใช้ตัวนั้นติดแล้วก็ใช้แม็กเย็บมันจะเย็บได้ดีนะฮะ อ่าแบบนี้ มันจะใช้แบบนี้นะฮะ เหมือนกัน อ่าอ่า ตัวนี้ที่เกินมานิดนึงก็ตัด อืมได้แบบนี้นะฮะทำทั้งสองด้านเหมือนกันเลยนะครับ ก็อะแดปมาจากงานผ้านะครับพอดีว่า เย็บงานผ้าไม่เป็นนะฮะ นี่ก็คือแบบนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับสายยางนะครับแล้วก็วัดเอานะฮะผมใช้อยู่ที่ประมาณสักสิบ ใช้ถังรัดหูนะฮะอยู่ที่ประมาณสัก เท่าไหร่เนาะ ยี่สิบหกนะฮะอ่า เหมือนเดิมนะฮะก็คือมัด ผมจะใช้วิธีนี้นะฮะง่ายที่สุดเพราะว่าเดี๋ยวเราแม็กเอามันจะง่ายดีนะฮะ มัดหัวมัดท้ายนะครับแบบนี้ มันจะง่ายดีนะฮะเวลาเราเอาไปใส่ นี่นะฮะแบบนี้นะครับ ทั้งสองเส้นนะครับทำเหมือนกัน นี่นะฮะแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับ ใช้แม็กเย็บ อ่านี่กระดาษทิชชู่นี่ก็ไม่เป็นไรนะถือว่าเป็นการรองนะครับรองในการ ใช้แม็กเย็บนะครับผมก็ใช้ตัวนี้ นี่นะฮะ นี่นะครับเป็นแบบนี้ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะครับ ก็เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่คุณทำได้ แล้วก็ไม่ยากจนเกินไปนะครับพอดีว่าทำมาจาก ทำดูแบบผ้านะครับอ่านี่ฮะคือ แบบที่ทำสำเร็จแล้วนะฮะ ก็คือตัวนี้ นะฮะ ก็ อันนี้ก็คือต้นแบบนะฮะที่ทำอยู่นะทำออกมาก็ได้แบบตัวนี้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะฮะอ่า ก็ลองไปทำดูนะครับสำหรับ หน้ากากอนามัยแบบนี้นะครับ ทำแพทเทิร์นแบบเดียวกับผ้านะครับแต่เราเย็บจักรไม่เป็นเราก็ใช้ ตัวของแม็กแล้วก็ตัวของสกอตเทปนะครับในการช่วยนะครับ อย่างไรแล้วก็คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ